กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 32 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 2 เดือนธันวาคม พศ 2567 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆ สมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดให้พี่ๆที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 สมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปี 2467 ค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระรอดค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 จะเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 จะเป็นพระกริ่งค่ะ พระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 จะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ เนื้อผงคุกลักค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ มีตอกเม็ดงา 3 เม็ดนะคะ ตอกโคนเม็ดงา 3 เม็ด หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 จะเป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 จะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ เนื้อนวโลหะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ จะเป็นเหรียญเจ้าสัวไตรมาส 37 หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ เหรียญเจ้าสัวไตรมาส 37 นะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการที่ 20 รายการสุดท้ายค่ะ จะเป็นเหรียญเพื่อมาตุภูมิหลวงปู่กินรีนะคะ หลวงปู่กินรีวัดกันตศิลาวาสนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ